Anyway ครับผมก็มาสรุปกันดีกว่าว่าเอ่อ week ที่หกถึง week ที่เก้าผมลดได้กี่กี่กิโลครับผม โยมผมกราบสวัสดีท่านนี้ก็ศูนย์ S Channel กันอีกครั้งผมสำหรับวันนี้ผมเราอยู่กับในช่วง Transformation Series ผมกับ part ที่สองนั่นเองผมก็จะมาอัปเดตกันให้ผม แต่ว่าก่อนจะเริ่มผมทุกท่านรู้แล้วผมมือว่างๆผมอย่าลืมกดไลค์ให้กันก่อนผมใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้ามาช่องนี้ผมอย่าลืมกด Subscribe กด กระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดไปดูที่อัปเดตสม่ำเสมอนี่ผมต่อมาผมถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ครับผมอย่าลืมแชร์กันไปด้วยครับผมถ้าคุณพร้อมแล้วผมติดตามกันครับผมไปกันแต่ว่าผมก่อนจะไป part ที่สองผมก็อยากจะมาเกริ่นนำใน part ที่ผ่านมาหรือ part ที่หนึ่งของเราเองว่าเป็นยังไงบ้างครับผมสรุปใน part ที่หนึ่งของผมผมก็คือผมทำห้า week แรกนะผมในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ดนั่นเองผมก็จะเป็นห้า week ที่ทำมาผมก่อนจะไปผมอยากให้ดูวิดีโอก่อนผมของห้า week เป็นภาพวิดีโอที่เรียงกันนั่นเองผม week ที่หนึ่ง week ที่สองแล้วก็ week ที่สามแต่ว่า week ที่สี่ผมไม่ได้ถ่ายนะ week ที่ห้าเลยนี่ผมก็ body ประมาณเท่านี้นั่นเองผม น้ำหนักโดยรวมที่ผมลดได้คือ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมนั่นเองผมแล้วก็ week สุดท้ายน้ำหนักของผมอยู่ที่ เจ็ด เจ็ดจุดหก เจ็ดสิบหกจุดหนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองผมแล้วก็ไขมันเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองผมโดยวัดจากเครื่องชั่งที่เป็นสีเขียวนะที่ผม พยายามจะเป็นเอาเป็น อะไรเอาเป็นตัวหลักในการชั่งน้ำหนักสำหรับอันนี้ก็เป็นแบบคร่าวๆผมที่สรุปให้ฟังย่อๆอันนี้ผมแล้วก็ถ้าใครอยากจะดูมันแบบเต็มๆอยากจะดูแบบที่ผมเอ่อแกะมันออกมาว่าผมกินกี่แคลอรี่ผมกินสารอาหารอะไรบ้างแล้วก็ work up เอ่อเขาเรียก workout ยังไงนั่นเองผมสามารถขึ้นไปดูบนลิงก์วิดีโอได้ไม่ไม่ฝั่งนี้ก็ฝั่งนี้นะผมพูดถึง part ที่สองกันเนี่ยผม part ที่สองผมก็จะเป็นสี่ week ถัดมาผมก็จะรวมไปทั้งหมดเก้า week นั่นเองผมก็คือ week ที่สี่ก็จะมีอ่าสี่ week ก็คือจะมี week ที่หก week ที่เจ็ด week ที่แปดแล้วก็ week ที่เก้านั่นเองผม week ที่หกก็ผมก็เดี๋ยวผมจะฉายวิดีโอให้ดูก่อนว่าอ่ามันเป็นยังไงนั่นเองผมว่า body ประมาณไหนอ่าน้ำหนักเท่าไหร่นั่นเองผม โอเคครับผมก็เราจะมาอัปเดตเอ่อ body กันครับผมวันนี้เป็น week ที่หกครับผมก็เป็นวัน อ่าวันที่หกกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบเอ็ดครับผมตอนนี้ประมาณอ่าประมาณแปดโมงยี่สิบแปดนั่นเองผมเดี๋ยวเราจะมาชั่งโดยใช้เครื่องตัวใสๆนะครับผมเป็นเครื่องชั่ง อีกตัวหนึ่งที่ไม่เหมือนตัวที่ผมชั่งที่เป็นสีเขียวนะแต่ว่ากะอาจจะกลับไปชั่งสีเขียวอีกทีว่ามันเท่าไหร่ครับผมแต่ว่าเอาตัวนี้เป็นเป็นเกณฑ์ก่อนละกัน โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปชั่งสีเขียวแล้วมาอัปเดตเพิ่มแล้วกันครับผมวันนี้ชั่งนี้กัน น้ำหนักทั้งหมดอ่า เจ็ดสิบห้าจุดสอง ครับผม แล้วก็มี เขาเขียนว่าไขมัน ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยครับ แต่ว่าจริงอาจจะเชื่อตัวนี้ไม่ได้เท่าไหร่ แล้วก็ muscle สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดูน้ำหนักไปก่อนแล้วกันนะผม เพราะว่าแต่ละเครื่องมันก็คำนวณไขมันแตกต่างกันนะครับผม แต่ว่า เอ่อ เดี๋ยวเรามาเช็ค body กัน อันนี้ผม เจ็ดสิบห้า จุดสอง อันนี้ผม โอเคครับผมก็ body ประมาณนี้สำหรับ week ที่หกครับผม ก็ยังเหลืออีกประมาณ เอ่อ เจ็ด week กันเองผม เราติดตามกันไปครับผมโอเคสรุป week ที่หกให้ผม week ที่หกครับผม ผมกินโปรตีนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กรัมครับผม กินคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสอง กรัม กิน fat อยู่ที่ ห้าสิบสอง กรัมครับผมประมาณนะ แล้วก็แคลอรี่โดยเฉลี่ยก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แคลอรี่นั่นเองผม ก็สำหรับอาทิตย์นี้ผมลดน้ำหนักได้เพิ่มจากไอ้ week ที่ห้า week ที่แล้วนะ ก็นี่เป็น week ที่หกก็ลดไปที่ ศูนย์จุดเก้า กิโลกรัมนั่นเองผมหรือประมาณ เก้าร้อย กรัมนั่นเองครับ ก็น้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าจุดสอง กิโลผมสำหรับ week ที่หกนั่นเองผม งั้นเดี๋ยวเราไปต่อกัน week ที่เจ็ดดีกว่าผมว่าเป็นยังไง นี่ก็วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผมก็จะเป็น week ที่เจ็ดของการทำ Transformation Series นี่ผมก็เดี๋ยวเราใช้เครื่องนี้ครับ ไอ้เครื่องนี้จะเป็นเครื่องที่ผมจะเอ่อเขาเรียกใช้เป็นเมนหลักกัน โอเค พร้อมแล้วก็เดี๋ยวชั่งกัน ตอนนี้ผมน้ำหนักของผมอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ครับผม อ่า แล้วก็ไขมัน สิบเจ็ดจุดสี่ ครับผม ก็อันนี้ week ที่เจ็ดนะครับผม ก็เดี๋ยวเราเช็ค body กันนั่นเอง ที่เจ็ด เอ่อ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด เอ่อ สิบเจ็ด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับผม โอเคครับก็ week ที่เจ็ดครับผม เจอกัน week ต่อไปครับสำหรับใน week ที่เจ็ดนะผมก็ผมกินโปรตีนไม่ได้ต่างมากกว่าปกติครับผมมากกว่า week ที่ผ่านมาก็คือกินโปรตีนอยู่ที่สองร้อยสิบห้ากรัมครับผมแล้วกินคาร์โบไฮเดรตที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดกรัมแล้วกิน fat เอ่อห้าสิบเจ็ดกรัมครับผมก็คือนี่คือเฉลี่ยเฉลี่ยนะครับเฉลี่ยที่เรากินในแต่ละวันนะแล้วเฉลี่ยออกมาเองผมว่ากินประมาณเท่านี้ผมแล้วก็แคลอรี่อยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แคลอรี่ครับผมแล้วก็ น้ำหนักที่ลดไปได้คือ ศูนย์จุดห้า กิโลกรัมหรือว่าห้าร้อยกรัมนั่นเองผมน้ำหนักของอาทิตย์ที่เจ็ดก็คือ เอ่อ เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด นั่นเองครับผมเราไปต่อเหลือกันอีกสอง week ผมไป week ที่แปดกันดีกว่าก็สวัสดีท่านผมวันนี้ก็เป็นวันที่สิบเก้าผมหรือเป็น week ที่แปดนั่นเองผมก็เดี๋ยวเราจะมาชั่งน้ำหนักกันนั่นเองครับผม โอเคครับผม ชั่งกันดีกว่าเออเจ็ดสิบสี่จุดหกครับผมอันนี้ น้ำหนัก เจ็ดสิบสี่จุดหก แล้วก็ fat สิบเจ็ดจุดหกครับผมอันนี้เป็นวันศุกร์นะ โอเคเช็ค body กัน สำหรับใน week ที่แปดนะผมจะกินโปรตีนอยู่ที่สองร้อยสองกรัมครับผมกินคาร์โบไฮเดรตอยู่ที่หนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามกรัมผมแล้วก็กิน fat อยู่ที่ห้าสิบกรัมนั่นเองผมแคลอรี่ทั้งหมดที่เอ่อ กินก็คือ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลแคลอรี่ผมโดยเฉลี่ยผมเป็นเฉลี่ยทั้งหมดของอาทิตย์ว่าเราเอาทั้งหมดมาเฉลี่ยกันว่าจะกินแคลแล้วผมกินแคลอรี่ประมาณไหนใน week ที่แปดนั่นเองผมแล้วก็น้ำหนักลดไป ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลกรัมครับผมหรือว่าหนึ่งร้อยกรัมอาทิตย์ ผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าสับสนว่าเอ้ยทำไมน้ำหนักมันลดได้แค่หนึ่งร้อยกรัมเพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมามันลดได้ค่อนข้างเยอะนะครับผม บางทีมันอาจจะเป็นด้วยเอ่อ การกินของวันถัดมาที่ผมจะมาชั่งน้ำหนัก หรือว่าการที่เรา consume น้ำเข้าไป มันก็อาจจะช่วยทำให้เครื่องมันรวนได้ในบางครั้งนั่นเองผม โอเคครับผมสำหรับ week นี้ผมน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหก กิโลกรัมนั่นเองผม ไปต่อสัปดาห์สุดท้ายหรือสัปดาห์ที่ เก้า กันดีกว่าครับ ผมก็วันนี้เป็น week ที่ เก้า ครับผมก็เป็นวันที่ ยี่สิบเอ่อ ยี่สิบหก เอ่อกุมภาพันธ์ครับผมก็ อีกประมาณ สอง วันก็จะสิ้นเดือนนะผมก็วันนี้จะมาชั่งน้ำหนักอันนี้ผมกับเครื่องนี้ผมกับ week ที่ เก้าผม โอเค แล้วก็ เดี๋ยวมาเช็ค body กันด้วยนะผม ไปกัน ผมน้ำหนักผมตอนนี้ผม เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ นะผม แล้วก็ เอ่อ น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์ไขมัน สิบเจ็ดจุดสอง ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาเช็ค body กัน นะครับก็ body สำหรับ อาทิตย์นี้ผมก็ week ที่เก้าเองผม โอเค เจอกัน เอา week ถัดไปเรื่อยๆครับสัปดาห์สุดท้ายผมสัปดาห์ที่เก้าของเดือนกุมภานะ วันนี้ก็น่าจะเป็นวันที่เอ่อก่อนสิ้นเดือนสองวันประมาณนั้นนะผม ก็คือ week ที่เก้าผม โปรตีนนะผมผมกินที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดกรัมนะผม คาร์โบไฮเดรตหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม fat สี่สิบหกกรัมแล้วก็แคลอรี่ที่ผมกินเฉลี่ยคือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ แคลอรี่นั่นเองผม แล้วแล้วก็น้ำหนักตอนนี้ น้ำหนักของ week ที่เก้าคือ เจ็ดสิบสี่ กิโลกรัมผมลดมา ศูนย์จุดหก กิโลกรัมหรือว่า หกร้อย กรัมนั่นเองครับผมมาขึ้น ภาพทั้งหมดที่ตั้งแต่ week ที่หนึ่งจนถึง week ที่เก้าให้ดูว่า body มันมันเป็นยังไงตอนนี้ผมก็มันอาจจะเป็นสอง สองช่องนะที่คุณจะเห็นครับผมก็ข้างบนอาจจะเป็น week ที่หนึ่งถึง week ที่ห้าอันที่สองอาจจะเป็น week ที่หกถึง week ที่เก้าครับผม ประมาณนั้นนะผมก็รอลองดูกันว่า body มันอัปเดตประมาณไหนผมแต่ส่วนตัวผมแล้วผมคิดว่า body ผมค่อนข้างจะอัปเดตนะค่อนข้างจะแบบ lean lean ลงเล็กน้อย คือมันมันไม่ได้ lean แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะผมมันก็ค่อยๆ lean ลงนั่นเองผม แล้วก็รู้สึกว่าท้องไม่ค่อยพอง แล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมัน flex มากขึ้นนั่นเองครับผมไอการกินของผมนั้นไม่ได้ต่างจากเดือนแรกเท่าไหร่นั่นเองผมก็คล้ายๆกันโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตเอ่อ maintenance คล้ายๆกันนะผมไม่ได้แตกต่างครับผม แล้วก็สิ่งที่แตกต่างของของเดือนที่ผม ของเดือนที่สองในเดือนกุมภานะก็คือโปรแกรมออกกำลังกายนี่ผมผมเปลี่ยนโปรแกรมจากการเล่นเป็นแยกส่วนนะผมเป็นการเล่นแบบ full body อันนี้ผมก็เดี๋ยวขึ้น list ไว้ให้เป็นโปรแกรมออกกำลังกายห้าวัน ผมเล่น full body ห้าวันนะครับ ก็ เหนื่อยไหมก็ ช่วงแรกๆไอ้ช่วงแรกๆที่ผมสร้างโปรแกรมขึ้นมามันผมคิดว่า มันจะต้องเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วครับ ในช่วงอาทิตย์แรกๆมันเหนื่อยมากครับผมเพราะว่าเราไม่เคย train แบบนั้นมาก่อนเราเราคิดว่าเราจะเขาเรียกว่าเราจะ recover ร่างกายเราไม่ทันนั่นเองผมแต่ว่า เราต้องแต่ว่าโปรแกรมการจัดการของ เอ่อการเลือกท่าออกกำลังกายนั้น มันทำให้เรา รู้ว่าเราเขาเรียกเรามี limit เท่าไหร่ที่คุณสามารถที่จะเล่นได้ทุกๆวันนั่นเองผม ก็อันนี้เป็น list ออกกำลังกายของผมแต่ถ้าใครอยากให้ผมพูดเรื่องว่าทำไมถึงเล่น full body แล้วทำไม full body มัน มันดีหรือมันไม่ดียังไงนั่นเองผมก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ อาจจะมาพูดเป็นวิดีโอแยกที่หลังนะครับผม แต่ณปัจจุบันผมชอบในการเล่น full body ประมาณหนึ่งเลยนะ มัน สิ่งที่หนึ่งที่ผมได้คือ มันทำให้คุณรู้สึกว่า คุณเขาเรียก คุณรู้สึกกล้ามเนื้อตัวเองเต็มทุกๆส่วนในพร้อมๆกันนั่นเองผม แต่สิ่งที่จริงก็คือมันมีงานวิจัยเข้ามา support ว่าการเล่นแบบ full body มันมันค่อนข้างที่จะเพิ่ม muscle ได้มากกว่าการเล่นแบบแยกส่วนนั่นเองผม ก็แต่ว่าทั้งสองทั้งสองอย่างสามารถสร้างกล้ามเนื้อได้เหมือนกันนะผม คือบางทีวิจัยอ่ะมันมี มันมีการดีเบตตลอดว่าเอ้ยบางทีบางการเล่นแยกส่วนสร้างกล้ามเนื้อได้น้อยกว่า การเล่น full body สามารถสร้างกล้ามเนื้อได้มากกว่า สุดท้ายทุกอย่างจะมีดีเบตกลับมาใหม่ครับผมบางทีเล่นแยกส่วนอาจจะดีกว่าบางทีเล่น full body อาจจะดีกว่านะครับผมสุดท้ายผมผมก็อยากจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบทำแบบไหน ลองทำหลายๆแบบ แล้วคุณอาจจะหาสิ่งที่คุณชอบได้นี่ผม สุดท้ายมัน based on ตัวเองครับผมไม่ได้ based on กับ research ว่า วิจัยมันจะพูดถึงอะไรว่ามันช่วยดีมากขนาดไหนแต่ว่าถ้าคุณ อ่าคุณทำมันแล้วแล้วคุณรู้สึกดี แล้วแล้วคุณทำให้คุณทำให้ร่างกายคุณมีสุขภาพที่แข็งแรง มีหุ่นที่คุณอยากฝัน ผมก็ว่านั่นเป็นทางเลือกที่เหมาะสมกับตัวคุณนะครับผมผม anyway ครับผมก็มาสรุปกันดีกว่าว่าเอ่อ week ที่หกถึง week ที่เก้าผมลดได้กี่กี่กิโลผมลดได้ทั้งหมด สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมครับผมก็ใน week ที่หนึ่งก็คือเอ่อ ศูนย์จุดเก้า บวกกับ ศูนย์จุดห้า บวกกับ ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วก็บวกกับ ศูนย์จุดหก อันนี้ผมก็เป็น สองจุดหนึ่ง กิโลกรัมหรือ สอง กิโลกับ สอง สอง กิโลกับอีกหนึ่งร้อยกรัมนั่นเองผมงั้นก็เราจะมาบวกกับ week อ่า week ที่หนึ่งถึง week ที่ห้ากันว่าณปัจจุบันผมลดไปทั้งหมดกี่กิโลนะผมก็สำหรับของ week ที่หนึ่งถึง week ที่ห้าครับผมก็คือ หนึ่งจุดเก้า กิโลกรัมผมที่ลดได้บวกกับ week ที่หกถึง week ที่เก้าบวกกับ สองจุดหนึ่ง หนึ่งจุดเก้า บวก สองจุดหก ก็จะเป็นลดตอนนี้ลดไปสี่กิโลเรียบร้อยครับผม โอเคครับผม ก็ณปัจจุบันน้ำหนักของ week ที่เก้าคือน้ำหนัก เจ็ดสิบสี่เอ่อไขมันอยู่ที่เจ็ดเอ่อ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผม ก็ คิดว่าจะลดได้ถึง แปด กิโลไหม ถ้าดูจากถ้าดูจาก range ในการที่ผมลดในเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง ถ้าเทียบกันแล้วก็คิดว่าน่าจะลดได้เพิ่มมากสุดอีก สอง กิโลน่าจะเป็น หก กิโลนะ ประมาณนั้นครับผม แต่ว่า แปด กิโลอาจจะต้องเสริมเข้าไปอีกนั่นเองผมเพื่อแบบว่า ทำให้เราสามารถลดถึงเป้าได้ แล้วอาจจะ lean ขึ้นประมาณหนึ่งนะ ประมาณนี้ผมสำหรับ part ที่สองผมก็ ลดมาอัปเดตว่า Transformation part สองเป็นยังไงว่าเราลดน้ำหนักได้เท่าไหร่เราผมกินอะไรบ้าง ผมทำอะไรบ้างนั่นเองผมก็แค่เปลี่ยนการออกกำลังกายเป็นแบบ full body ผมใน ในเอ่อ part ที่สองนี้นี่ผมก็สำหรับใครที่อยากจะรู้ว่าผมเล่นท่าอะไรบ้างก็อยากให้ผมอธิบาย โปรแกรมออกกำลังกาย ผมก็ยินดีที่จะอธิบายนะครับ ก็คอมเมนต์ลงมาบอกกัน แต่ถ้าไม่อยากรู้ก็ดูก็ไม่เป็นไรครับผม โอเคผมก็สำหรับ part นี้ผม Transformation ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ผม แล้วก็ติดตามกันใน part ที่สามว่าน้ำหนักจะลดได้อีกเท่าไหร่อันนี้ผมแล้วก็ได้อีกกี่กิโลจะ lean แค่ไหน เราติดตามกันนะผม แต่ว่าก่อนจากกันนะผมถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ผมชอบวิดีโอ Transformation Series อย่าลืมกดไลค์ให้กันก่อนผม แล้วใครที่เข้ามาใหม่ใครที่เข้าช่องนี้ใครเป็นเอ่อ newcomer ครับผมหรือว่าใครเป็นคนใหม่ที่เข้ามา อยากจะมาเป็นผู้เริ่มร่วมเดินทางในช่องนี้ก็สามารถกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมจะได้ไม่พลาดวิดีโอเด็ดๆ ใหม่ๆ ทุกๆอาทิตย์นั่นเองผม สุดท้ายถ้าคุณคิดว่าวิดีโอนี้ motivation ให้กับคุณ หรือคุณอยากให้เพื่อนคุณมาเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือคนที่คุณรักหรือครอบครัวของคุณ อย่าลืมแชร์กันไปนะผม แล้วเราเจอกันใหม่คราวหน้าผมกับ Transformation Series นี่ผมก็ stay safe ผม stay healthy แล้วก็ stay lean ไปด้วยกันนะผม See you and peace ครับผม